ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็จะมาลงเลขเด่น เลขวิ่ง บนล่างตัวเดียวครับ วิ่งบนล่างตัวเดียว ประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เป็นสูตรใหม่เนาะครับเนาะลงคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับเป็นสูตรใหม่ ลงคลิปนี้เป็นคลิปแรกเป็นเป็นสูตรใหม่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งเลยครับว่ามันจะเข้าบ่ครับ เป็นคลิปใหม่นะครับเนี่ย วิ่ง บน วิ่งบนล่าง ตัวเดียว วิ่งบนล่างตัวเดียวครับ เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ เดินดีมาก ตามสูตร ประมาณ สิบสี่สิบห้างวดครับ เดินมาสิบสี่สิบห้างวดครับสิบห้างวด แต่ว่าเอาลงคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ ที่ว่าเดินดีมากสิบสี่สิบห้างวดนั่นคือเป็นสูตรครับเป็นการคิดการคำนวณเนาะครับเนาะ เอามาลงเป็นคลิปแรกครับคลิปแรกแหกมัน วิ่งตัวเดียวบนล่างปักหลักสิบครับ วิ่งบนวิ่งบนล่างตัวเดียวปักหลักสิบ ประจำวันที่ สิบหก เรื่องเขียนมาเขียนในที่หลังเนาะครับเนาะสิบหกเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วิ่ง เจ็ด ตัวเดียว วิ่งเจ็ดตัวเดียวนี่เลยครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียว เลขจับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดครับ ห้าคู่ ห้าคู่ตรง ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ติดเลข หาคู่นี้ไว้เด้อครับ ติดหาคู่นี้ไว้นะครับเนาะ อาจจะมีโอกาสครับ มีสุดเด่นนะครับเด้อเด่นทั้งหาคู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงสำเนียงเนาะครับเนาะ สำหรับเลขเด่นวิ่ง บนรางตัวเดียวประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่น เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ผู้ใดยังบ่ทันได้เรียกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอลอง เอาไป หยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ เพื่อมีโชคมีดวงมีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะมีโชคมีดวงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ แคปหน้าจอแคปหน้าจอได้ครับ